เรื่องต่อไป เรื่องของการ พิจารณาอุทธรณ์ นะครับนักเรียนในสิบ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นฤดูของการ ยื่นอุทธรณ์ เพราะ อ่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวกันเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามมาดูให้นะคุณกระป๋องครับนะฮะ เรื่องของการพิจารณาอุทธรณ์นักเรียนในสิบ ตอนนี้มาเยอะมาก มีการตัดสิทธิ์ นักเรียนในสิบ บุคคลภายนอกเพื่อสอบเป็นนักเรียนในสิบเนี่ยเยอะมาก นะวัยรุ่นทั้งนั้นนะฮะเหตุเกิดช่วงอายุประมาณสิบเจ็ด สิบแปด นะ แล้วต่อมานะครับก็ไปเล่าเรียนกันจนจบทำงานแล้วก็อยากสอบเป็นตำรวจ นะครับไปติวไปอะไรกันมากมายนะครับเสียเงินเสียทอง สอบติดข้อเขียนสอบวิ่งสอบว่ายน้ำผ่าน สัมภาษณ์ผ่าน พอตรวจประวัติอ้าวเจอประวัติ นะครับเคยต้องหาคดีอาญา นะครับ เลยต้องถูกตัดสิทธิ์ นะพอถูกตัดสิทธิ์นะฮะท่านก็ต้องไปใช้สิทธิ์ในการที่จะ ยื่นอุทธรณ์แล้วก็ฟ้องศาล เสียเวลาเวลา และเรื่องที่ผ่านมาที่เข้ามากันประมาณเป็นสิบกว่าเรื่องนะฮะ นั่งดูแล้วนะครับเหตุเกิดในช่วงเยาวชนเท่านั้นเลย อายุสิบเจ็ด สิบแปดนะครับเป็นเรื่องของทั้ง ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย เรื่องของเสพ นะฮะ เรื่องของทะเลาะวิวาทโอ้มันเยอะไปหมดแล้วก็ต้องลองคิดว่าเอ๊ะ ไม่มีใครไปกระตุ้นหรือไปให้ความรู้ เด็กๆในโรงเรียนนะ นะ ไม่มีใครไปให้ความรู้ ให้ข้อมูลเด็กๆ ในสถานศึกษา มัธยมต้นมัธยมปลาย นะฮะเรื่องของการรักษาประวัติ ของตนเองเสมอชีวิต ไม่ให้ตัวเองนั้นต้องมีประวัติ ในเรื่องของการถูกดำเนินคดีอาญา เพราะถ้ามีประวัตินี้ท่านผู้ชมฮะ อนาคตในการรับราชการนี่นะฮะผมบอกเลยตรงๆนะฮะ ริบหรี่ ริบหรี่มาก ไม่ว่าจะเป็นราชการกระทรวงทบวงกรมไหนนะโอกาสท่านนี่ริบหรี่มาก เพราะว่าตอนนี้ คนเลือกอัตราการแข่งขัน ของการสอบเข้าราชการนั้นมีเยอะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ยังคัดเลือกคนที่ คลีนเคลียร์แคลร์ไม่มีประวัติ นะคนที่มีประวัติต้องไปเข้าแถวรอ ไปใช้สิทธิในการสู้คดีนะครับเพื่อชนะและค่อยมาว่ากัน ตำรวจ เป็นต้นทานของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา เราเป็นอาชีพเดียวที่ศาลนั้นให้ ให้เครดิต และยอมรับในการตัดสิทธิ์ คนที่จะมาเป็นนักเรียน ที่จะมาเป็นข้าราชการตำรวจ ว่า เมื่อเราเป็นต้นทานของการบังคับใช้กฎหมายเป็นต้นทานของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ดังนั้นหลักจำกัดสิทธิ์ ตามรัฐธรรมนูญ นะครับกับอำนาจหน้าที่ของสำนักงานชาตินั้น สมเหตุสมผล เรามีคนพร้อมที่จะมาทำงานเป็นตำรวจเยอะ นะ แล้วคนที่มีประวัติเคยต้องหาอะไรเนี่ย นะครับอาจจะไม่เหมาะสมกับการเป็นตำรวจ ก็ต้อง ถูก นะครับแยกออกไป บางท่านบอกว่าเอ้าเราจะรู้ได้ยังไงมาบางคนที่ไม่มีประวัติเข้าไปแล้วก็ไปก่อเรื่องก่อราว ขณะเป็นตำรวจก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องอนาคต <coughs> อันนี้เป็นเรื่องอนาคต เราไม่สามารถพึงคาดหมายได้ นะครับว่าคนที่ไม่มีประวัติ และพอเป็นตำรวจนั้น จะไม่ก่อเหตุ จะไม่ก่อเรื่องก่อราวอันนี้ไม่สามารถ พึงคาดหมายได้ แต่การป้องกันตั้งแต่แรก ไม่ให้คนที่มีประวัติ เข้ามาเป็นเอ่อเข้ามาอยู่เป็นตำรวจนั้น ถือว่า เป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง <coughs> เพราะสุดท้าย คนที่จะได้รับประโยชน์ก็คือแก่ประชาชน ถ้าเราได้คนดีๆมาเป็นตำรวจ นะฮะ มันก็จะเป็นผลประโยชน์ กับประชาชน เดี๋ยวท่านไปตัดต่อได้ <coughs> ท่านใดที่ฟังไม่ทันนะ <coughs> ขออนุญาต ท่านใดฟังไม่ทันนะครับไป รีรันได้นะครับเดี๋ยวตัดให้ฟังนะเดี๋ยวสักครู่ครับขออนุญาตเติมน้ำอุ่นนะ เอ่อคำพิพากษา แนวคำพิพากษาเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะ เอ่อที่ไหน ศาลศาลรับฟัง สำนักงานสำนักงานตำรวจแห่งชาติมากยิ่งขึ้นว่าทำไมเราต้องตัดสิทธิ์เด็ก มันเป็นมาตรการเชิงป้องกันนะ ป้องกันสังคม ป้องกันไม่ให้เด็กนั้นไป กระทำผิดกฎหมาย ดังนั้น โรงเรียนทั้งหลายนะครับมัธยมต้นมัธยมปลายทั้งหลาย ถ้าอยู่ใกล้สภ.ใด จัดการอบรม นะครับให้ทางด้านของเจ้าที่ตำรวจ ไปให้ความรู้ เรื่องของการ ถูกตัดสิทธิ์ การสอบเข้ารับราชการเพราะเรื่องของความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี พอฟังอยู่ พอโรงเรียนดีครับเฮ้ยทำโครงการนี้ ไปให้ ตามโรงพัก นะครับไปบรรยายในโรงเรียนสักหน่อย นะบอกใครแนะนำมา <laughs> บอก ดอกเตอร์ชาลอ พันตำรวจโทดรวิชากรมนิธรรม บอกว่านะครับขอความร่วมมือจากเจ้าที่ตำรวจนะครับเป็นวิทยากรในการบรรยายและบรรยายเรื่องของการที่ เรื่องของความประพฤติเสื่อมเสียระบบพร่องในศีลธรรมดีในกรณีการสอบเข้ารับราชการหรือสอบเป็นตำรวจ เอาตรงนี้เตือนเขาเยอะๆบอกว่าถ้าเมื่อไหร่นะครับ เราไม่รักษาประวัติตัวเอง นะฮะมันจะกระทบต่อเรื่องของการ รับราชการในอนาคต กระตุ้นเตือน นะทั้งเด็กทั้งผู้ปกครองทั้งครูบาอาจารย์ นะ ช่วยกันสอดส่องดูแลเพราะว่า นะฮะการรับราชการนั้นนะมันก็เป็นน้ำซึมบ่อทรายเขาบอกว่างั้นนะ นะครับ ช่วงนี้รับราชการมันก็ นะมันก็ยังดี ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะฮะ ผ่านไปครับเรื่องของ เอ่อการตัดนักเรียนในสิบนะครับแต่ว่าตอนนี้ นโยบายต่อรอตัดหมดนะฮะ อยากได้ก็ไปสู้กันชั้นศาลเอา สู้ศาลชนะคืนสินให้ นะครับมากี่คนมาเป็นยี่สิบสามสิบคนนะครับนโยบายตัดหมด นะเพราะว่าเราเอาตัวสำรองขึ้นไปหมดแล้ว ดันตัวสำรองขึ้นมาเป็นแทนตัวจริงหมดแล้ว ไอ้คนที่ตกก็ ไปสู้ศาลเอาถ้าไม่สู้ก็ยอมรับ นะครับว่าท่านนั้นไม่มีสิทธิ์เป็นข้าราชการตำรวจแล้ว นะฮะโอเคนะเข้าใจ อ่ะพักสักครู่เรื่องต่อไป